สวัสดีครับพี่น้องครับ เอาอีกรอบครับโอ้กว่าจะถึงกรุงเทพนี่มันจะ อ๋อด่านเยอะด่านเยอะก็เลย หันหันหัวกลับ เชียงใหม่อีกรอบดีกว่านะ ขึ้นภาคเหนืออีกรอบครับพี่น้อง อืมอันนี้มันเลยคลองขลุงมานะครับ เลยคลองขลุงมาก็ยังมีด่านอีกนะครับ นะ ก็ผมผมไม่ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นด่านอะไรเมื่อสักครู่นี้นะครับมี ตำรวจนะครับหมวกทองขี่รถย้อนสอนมาถามผมว่า จอดทำอะไร เนี่ย เออผมก็เลยถามว่าสงสัยอะไรผมนะครับ เขาบอกว่าเปล่า เออเปล่าเห็นรถจอดก็เลยขี่มาดูเขาว่างั้นนะครับ ก็เดี๋ยว สวัสดีพี่พยุง เนี่ย จะเข้ากรุงเทพแต่ด่านเยอะกลับเชียงใหม่ดีกว่า อ่าแจ็ค เออแจ็คเอ้ยมาเลย ที่อ่าเขาเรียกว่าบ้านบ้านเมียแจ็คแล้วเปล่ามันก็เลยนครสวรรค์มานี่รู้สึกว่าด่านเยอะเหลือเกิน อ่า เอา มันเยอะแล้วก็เราก็ต้องว่ากันไป กลับเชียงใหม่ดีกว่าพี่น้อง เดี๋ยวไป ตรงด่านนี้อีกหน่อยดิ เพราะว่าเมื่อกี้นี่ที่มีตำรวจขี่ย้อนสอนมาหาผมนะครับขี่แล้วย้อนสอนมา เนี่ยเห็นไหมพอตำรวจ ขี่ย้อนสอนชาวบ้านขี่ย้อนบ้างเอา มันก็เอาอย่างกันเนี่ยเห็นไหม เพราะอะไรอ่ะตำรวจก็ยังขี่ได้อ่ะเห็นไหม ทำไมประชาชนจะขี่ไม่ได้ตำรวจทำผิดกฎหมายได้ประชาชนมันก็เอาอย่างอ่ะเห็นไหม คุณมีหน้าที่ต้องทำเป็นตัวอย่างให้กับประชาชน ใช่ไหม จุดตรวจสองร้อยเมตรว่างงานนะครับ จุดตรวจอีกสองร้อยเมตร นะครับ ของสภ.อะไร บ้าน สรกบาท นะครับเอาจุดตรวจสรกบาทแล้ว ตรวจสรกบาท ตรวจขึ้นหลกบาทอ้าวแวะเยี่ยมสักหน่อยดิ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ เออพอดี ดูเทิร์นกลับ เชียงใหม่ดีกว่า แวะเยี่ยมแวะเยี่ยม นะครับเป็นปกติ เข้ากรุงเทพด่านเยอะก็เลยต้องแวะเยี่ยมท่านหน่อยนะครับ มาเยี่ยมกันเยี่ยมกันนะครับ เอาไปซะแล้วนะครับ จะไปซะแล้วจะไปซะแล้ว อ่า ไปซะแล้วไปโล่งๆเลยนะครับ ไปโล่งๆนะ ไปเยี่ยมกันครับไปเยี่ยมกัน ไปเยี่ยมกันนะครับเหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง ล็อกรถให้เรียบร้อยก่อน จุดบังคับใช้กฎหมายนะครับสภ.ขานุวรลักษณ์อ๋ออำเภอ กำแพงเพชร ขานุขานุครับขานุวรลักษณ์ ขานุวรลักษณ์นะครับ ห้องน้ำห้องน้ำเอาแวะใช้บริการห้องน้ำได้นะครับ สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับ เยี่ยมชมเยี่ยมชม นะครับอันนี้อันนี้ ตรวจหาสารเสพติด ใช่ไหมฮะ เป็นด่านตรวจตรวจฉี่ใช่ไหมครับ อ๋อตอนนี้ไอ โอ้สแลนอย่างนั้นเลยเหรอครับที่เก็บปัสสาวะ ฮะ ใครใครเป็นผู้ผู้ควบคุมจุดตรวจครับ ทำไมอ่ะ ฮะ
การรบกวนเจ้าที่
ไม่ใช่ไม่ไม่ได้รบกวนไม่รบกวน
บอกก่อนนะ
ไม่ได้รบกวนนะ
ท่านมาจากไหนอะไรยังไง
ผมเป็นผู้ที่
เจ้าที่ทำงานนะครับ
อาเจ้าหน้าที่ทำงาน ก็เข้าใจ เออเข้าใจ เออ อ่าเป็นเป็นจุดตรวจ อันนี้ไอ้ทางสาธารณสุขไม่ได้มาร่วมด้วยอะครับ
ครับผมครับ
โอเค สาธารณสุขไม่ได้มาร่วมด้วยเหรอ
เข้าด้านในเลยครับเข้าไป หัวหน้าสพเลยครับ
ที่ไหนนะ
เข้าไปสอบถามเรื่องสวเลยครับ
เข้าไปสอบถามที่สภ
ครับผม
อ๋อ
นี่ครับเชิญอ่านป้ายด้วยนะครับ
ไม่ใช่อ่านป้ายเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้ชาวบ้านเขาอ่านด้วยนะครับ พื้นที่ปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ การกระทำใดๆที่ขัดขวางการปฏิบัติงาน รบกวนก่อให้เกิด การ ต่อเจ้าหน้าที่ ที่มีความผิดตามกฎหมาย ผิดตามกฎหมายอะไรเอ่ย ไม่ได้ก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับ อ่าอันนี้มีบัตรปสอง บัตรบัตรปปสเรียบร้อยนะครับ อ่าอันนี้อันนี้เป็นบัตรอะไรครับเนี่ย อ่านะครับไม่ได้ก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับ อย่าอย่าอย่าตั้งข้อกล่าวหาประชาชน ในลักษณะนั้นคือผมมาสอบถามว่าจริงๆน่ะมันต้องมีฝ่ายสาธารณสุขมาตรวจร่วมก็เท่านั้น เมื่อมาเห็นแล้วมันไม่มีฝ่ายสาธารณสุขและท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสารคัดหลั่งประชาชนเหรอ ก็เท่านั้นเองนะครับ เออ อย่า อย่าพยายามตั้งข้อกล่าวหาตามป้าย นะครับไม่ได้ก่อความเดือดร้อนรำคาญอะไรนะครับ อ่า เพราะว่าถ้าเป็นป้ายห้ามอย่างนี้นะครับ ผมไม่ทราบว่ามันยังไงผบตรท่านจะคิดท่านบอกว่าถ่ายได้ขณะที่เจ้าหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่นะครับ อ่า แล้วเจ้าของบัตรนี่มาหรือเปล่าครับเนี่ยเจ้าของบัตรปสองเนี่ย ฮะ
ผมทำงานอยู่นะครับ
ไม่ใช่ผมถามว่าเจ้าของบัตรมาไหม
ผมกำลังทำงานอยู่นะครับ
ไม่ไม่ใช่ทำงานก็ตอบได้ เพราะ เออก็ทำได้ไม่ใช่คือผมถามผมถามแค่ว่าเจ้าของบัตรมาหรือเปล่าแค่นั้นเอง ฮะ
ทำงานเถอะคุณ
ไม่ใช่มีแต่บัตรไงเจ้าของเจ้าของบัตรอ่ะ เจ้าของบัตรคือ อ๋อครับผมก็มีก็ชัดเจนก็เท่านั้นผมก็ถามแค่นี้เอง เออและทีนี้ไอ้ทางสาธารณสุขไม่ได้มาร่วมเหรอ
ถามบัตรคุณก็ไปสาธารณสุขอีกนะ
ฮะ
คุณถามเจ้าของบัตรคุณก็ไปสาธารณสุขอีกนะ
เอ้า
พอแล้วครับมีแค่นี้
มันจริงๆมันก็ต้องมันก็ต้องมีตรวจร่วม
คุณรีบมาตรวจเลยครับขอร้องครับนะขอร้องนะครับ
ท่านครับ
เออ
นะครับเดี๋ยวเชิญครับผมนะครับน้องมีแค่นี้พอแล้วนะครับ
เราทำงานนะครับ เนาะ
อ่า
เนาะ
อ่าเราถูกต้องแล้วนะครับเนาะ
อ่าอ่าครับครับครับอ่าถูกต้องก็ถูกต้องครับถูกต้องก็ถูกต้องครับ
ผมบอกแล้วผมชี้แจงแล้วครับ เจ้าที่ทำงานครับพี่
อ่าทำอ่าอ่าทำมา
พอแล้วครับเจ้าที่แนะนำก็พอแล้วนะครับ
เอ้าไม่ใช่
ขอเถอะพี่
ทำไมอ่ะ
ขอร้องเถอะ
ร้องเสีย
ไม่
เจ้าที่ทำงาน
เวลา
ครับก็ทำไปดิทำไปดิผมไม่ได้ขัดขวางได้ดิท่านจะตรวจฉี่ท่านก็ตรวจได้เนี่ย ก็วัดได้ปกตินะครับ อ่าก็วัดได้ปกติ อ่า ท่านจะทำก็ท่านก็ทำไปนะครับ ไม่ได้ก่อกวนนะครับไม่ได้ก่อกวนเพียงแต่เราก็ลงมาสอบถามปกติ นะ เอ่อพอดีมีเจ้าของบัตรเจ้าของบัตรมาด้วยนะครับก็ เจ้าของบัตร ท่านยืนยันว่าท่านเป็นเจ้าของบัตรนะครับก็ก็โอเคครับ นี่แหละครับว่า ไม่มีสาธารณสุขมาตรวจร่วม นะครับ เอ่อที่เห็นตรวจตะกี้นี้นะครับ หนึ่งละไม่ไม่เห็นลงต่อหนึ่งนะครับ ไม่เห็นลงต่อหนึ่งนะ อ่า อ่าถ่ายถ่ายถ่ายครับ
ขออนุญาตดูบัตรครับขออนุญาตดูบัตรด้วยนะ
บัตรแต่ไม่ให้ถ่ายนะครับคนที่จะ
บัตรของท่านคืออะไรเอาเอาบัตรประชาชนมานะครับเนาะครับเนาะ
อ่า อ่าเดี๋ยว อ่าดูดูได้
ขออนุญาตครับขออนุญาตตรวจบัตรคุณนะครับ
เออแล้วคุณมาถ่ายบัตรบัตรสื่อมวลชนผมได้ไง
แล้วคุณมาถ่ายผมได้ยังไงอ่ะ
คุณมาถ่ายผมได้ไง
ไม่ใช่ก็คือถ้าเป็นหัวหน้าจุดตรวจนี่ผมให้ตรวจสอบได้แต่ไม่ให้ถ่าย
ฮะ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตบัตรประชาชนท่านด้วย
อ่าอ่าได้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 
มาครับมา มาเลยครับ คุณยังถ่ายผมได้ทำไมคุณถ่ายผมไม่ได้ล่ะครับ
ไม่ใช่ก็คือ
คนบริสุทธิ์ด้วยกันน่ะ
ก็บริสุทธิ์แต่เขาไม่ให้ถ่ายมันมีเลขสิบสามหลักอยู่
ประชาชนด้วยกันน่ะ นะ
อ่าอ่าอ่าเนี่ยเห็นไหมเอา เอาไว้แล้วเนี่ยเอาถ่ายเอาถ่ายถ่ายเอา ผมไม่ได้อนุญาตให้ถ่ายนะครับแต่ท่านถ่ายบัตรผมนะครับ อ่า ผมไม่ได้อนุญาตให้ตำรวจถ่ายนะครับถ้าตรวจสอบได้ครับ
ตรวจสอบนะครับ
อ่าตรวจสอบแต่ไม่ต้องถ่ายครับ
กำลังตรวจสอบนะครับเลขสิบสามหลัก
อ่า อ่าอ๋อบัตรไม่ได้ออกในกรมประชาสัมพันธ์นะก็คือแจ้งความดำเนินคดีได้เลย นะครับ อ่าแจ้งความดำเนินคดีได้เลยถ้าคนที่เป็นผู้สื่อข่าวนี่ ให้ไปดูแล้วกันว่ามันทำได้หรือไม่ได้นะครับ
ร้อยครับโอเคครับไม่มีหมายจับ
อ๋อนี่อันนี้อันนี้เช็คหมายจับใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ไม่ได้ถ่ายบัตรผมนะ
ใช่ครับ
โอเค นะครับ
อ่าเรียบร้อยนะครับเชิญครับ
อ่าอ่าน้องคนนั้นบอกว่าไม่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 มีบัตรจากกรมประชาสัมพันธ์จะทำยังไงกับผมได้อะ
เชิญครับ เรียบร้อยแล้วครับเชิญครับเชิญตรวจเลยครับเนาะ
ผมไม่ได้ท้าทาย
ตรวจสอบได้นะครับ
ตำรวจให้ทำหน้าที่เนาะ
เออ ก็ทำไปทำไปครับ
ครับเชิญครับ
อ่าทำไปครับทำไป
อาได้ถ่ายแล้วนะครับท่านได้ถ่ายแล้วนะครับ
ตรวจสอบถามถือที่เขาไม่ถูกต้อง
เออ
ถ่ายไปหมดแล้วนะครับเชิญครับผม
ครับเอาเอาว่าถนนหลวงผมมีสิทธิ์ยืน อย่างนี้ผมไม่ได้รบกวนท่านนะ
อ่าเชิญครับเชิญครับขอบคุณครับ
ท่านจะทำงานท่านก็ทำไป
อ่าต่อครับเดินทางปลอดภัยครับ
เออ นะครับ อ่า ฮะ ก็ทำไปไงเนี่ยก็ พื้นที่พื้นพื้นพื้นที่มันเป็นพื้นที่ควบคุมอะครับเดี๋ยวผมสอบถามดาบนิดนึง
ไม่ได้ควบคุมครับแต่ว่า
เออ
ตอนนี้คือที่พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่การ
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่
ครับ
ก็ท่านก็ปฏิบัติได้ปกติ เออเพียงแต่ถนนหลวงมันสร้างด้วยเงินภาษี ตรงไหนวะเนี่ย จะกล่าวหาผม
นะ
ผมกำลังทำงาน
ผมไม่ได้ป่วนพวกท่านนะเพียงแต่ผมมาสอบถามในข้อที่ผมสงสัย
ครับได้ครับ
ก็เรียบร้อยนะครับก็เชิญนะครับ
เออยังไม่เรียบร้อยครับยังไม่เรียบร้อย นะ มันจะเรียบร้อยมันจะเรียบร้อยได้ยังไงพี่มาตัดสินใจว่ามันต้องเรียบร้อยได้ยังไงผมยังไม่เรียบร้อยเลย เอาก็เรื่องของผมก็อย่าไล่ผมดิ เออคุณก็ทำงานไปปกติแค่นั้นเอง เออ คุณก็ทำงานของคุณไปปกติ นะตั้งกล้องมันซะเลย นะ ก็ไปเอเชียนะครับก็มาจากเชียงใหม่นะครับ มาจาก เดี๋ยวตั้งกล้องให้เห็นชัดๆนะครับว่า อธิบายกันนะครับ นะครับ เอานะครับผมผมไม่ได้ไม่ได้ก่อกวนอะไรเขานะครับ อ่าไม่ได้ก่อกวนอะไรเขาแต่ตำรวจคนนี้กำลัง ตามมาถ่ายผมนะครับ
ถ่ายผมได้ทำไมผมถ่ายคุณไม่ได้ครับ
เออก็ถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไปนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าผมมาก่อกวนไง ผมก็ถอยออกมาแล้ว แต่ทีนี้ว่าคุณตามถ่ายผมนี่คือคุณก่อกวนผม
ก่อกวนครับ
ครับ อ่า อ่าเอาตรวจเอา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 ตรวจทีนี้เอาเรียกเข้ามาตรวจเอา อ่าพื้นที่ตรงนี้เขาบอกว่าเขาจะเอารถเข้ามาตรวจนะ อ่า อ่าคนจะเรียกก็เรียกนะครับ อ่า นะครับ ก็ คือท่านไม่ได้ลงในเอกสารตอนหนึ่งนะครับ อ่าก็ว่าท่านไป นะครับหนึ่งไม่มีสาธารณสุขมาตรวจโรคนะครับ ลองดูกันลองดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อ่า นะครับ อ่าอ่า ฮะ ไปตรวจไปถ่ายทำไมรถชาวบ้าน รถชาวบ้านผมไม่ถ่ายครับ เอาตรวจก็ตรวจไปดิ คุณจะตรวจคุณก็ตรวจไปดิ มาใช้ให้ผมถ่ายรถชาวบ้านได้ยังไงอ่ะ <laughs> นะครับ เอกสารตอนหนึ่งไม่ได้ลงครับ เอกสารตอนหนึ่งไม่ได้ลง เพราะฉะนั้นเอาให้ให้ให้ดูรถทะเบียนนี้นะครับ เพราะว่าจะไม่ถ่ายหรอก รถทะเบียนนี้ ป้ายภาษีไม่มีนะครับป้ายภาษีที่กระจกไม่มี อ่าไม่มีนะครับยืนยันว่าไม่มี นะครับ รถสองศูนย์ครับร้อยเวร สองศูนย์นะครับ นี่แหละครับคือการตรวจหาสารเสพติดของ ของตำรวจนะครับ ที่มีปัญหาจราจรพร้อมควรนะครับ วาชิโบชิเบชูสำนงสำนิ้ว เนี่ย เออเอาเมื่อพวกท่านทนร้อนได้ผมก็ทนอ่ะ จำเป็นอ่ะ นะครับ คือเอ่อใช้อุปกรณ์การตรวจหาสารเสพติดนี่ก็ไม่ถูกต้องแล้วครับท่านใช้เป็นถ้วยน้ำจิ้มนะครับ เอ่อเป็นถ้วยน้ำจิ้ม ของเอ่อสภ.ขานุวรลักษณ์นะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะ อ่า เดี๋ยวดูนะครับคือเอาสแลนสีดำสแลนสีดำมา มาปิดเพื่อให้ประชาชนฉี่ ฉี่เสร็จก็ตรวจแล้วไม่เจอพอตรวจแล้วไม่เจอก็เขี่ยลงถัง นะครับเขี่ยลงถังเออจะเป็นถุงดำมั้งนะ แล้วสุดท้ายท่านจะเอาไปโยนทิ้งไหนอะครับ นะ พอสุ่มเสี่ยงกับการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า มากเลยครับ อ่าก็ฝากถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับรวมทั้งนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับว่า เออถ้าการที่ประชาชนเขาออกไปชุมนุมท่าน ไม่ต้องการให้ประชาชนออกไปชุมนุม อ่าบอกว่า แพร่เชื้อระบาด โควิด สิบเก้า แล้วอย่างนี้ไม่หนักกว่าเหรอครับ นะครับ แล้วอย่างนี้ไม่หนักกว่าเหรอ ใช่ไหมฮะ อ่า ตอนนี้ <laughs> เจ้าของบัตรเอาบัตรบัตรวางไว้ไว้นะครับก็คือเป็นโอเคเป็นผู้คนที่ควบคุม การตรวจหรือยังไงผมไม่ทราบนะครับ อ่าผมไม่ทราบ เป็นการปฏิบัติที่ที่ถูกต้องไหมตามระเบียบของไอ้นี่ไหมครับ อ่านะ รถติดครับรถติดนะที่ขานุวรลักษณ์ เป็นถนนสายเอเชียขาเอ่อมุ่งหน้าเข้านครสวรรค์นะครับ นะถ้าตรวจไม่เจอถ้าตรวจไม่เจอนี่แสดงว่าเป้าหมายไม่ชัดเจนเหรอหรือว่ายังไงนะ เออ อ่าดูกันไปครับถึงแดดจะร้อนก็ ทน นะครับ อ่าเรียกรถเข้ามาเดี๋ยวผมจะหลบให้นะครับ เรียกรถเข้ามา เดี๋ยวผมจะหลบให้ นะครับ คือเอาสแลนสีดำนะครับไปบังให้ประชาชนได้ลงฉี่ข้างทางนะครับ อ่าไม่รู้ฉี่ใครเป็นฉี่ใครอะครับ อ่าเป็นแหล่งเพาะเชื้อได้ดีที่สุดเลยแหละ แต่รถ รถหกกไก่คอระฆังเจ็ดหกห้าสี่กรุงเทพมหานคร อย่าลืมผู้ให้เช่านะครับเออเจ้าของรถ เอาป้ายชำระภาษีมาให้ตำรวจหน่อย เออมาให้ตำรวจติดไว้หน่อย นะครับ นี่ถ้าเป็นการสุ่มตรวจนะครับมันเป็นการละเมิด ประชาชนหรือไม่ผมไม่ทราบนะ โอ้ย ขอบคุณมากครับไปแค่บนใช่ไหมขอบคุณครับขอบคุณครับเมื่อกี้ตำรวจพูดอะไรกันเนี่ย ไม่ว่าอะไรเนาะ อ๋อครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าใช่ไหมประชาชนให้ไข่มาสองใบ นะครับโอ้ยอุณหภูมิโทรศัพท์ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ นะ ความร้อนโทรศัพท์ขึ้นครับพี่น้อง ก็เป็นการตรวจค้นคนในที่สาธารณะนะครับ อืม เป็นการตรวจค้นคน ค้นรถนะครับแล้วก็เอาลงมาตรวจฉี่ นี่แหละครับชัดๆเลยนะครับ เอาลงมาตรวจฉี่ เป็นไงเป็นไง ผ่านไหมผ่านไหม ผ่านนะแสดงว่าเดี๋ยว
เป็นครูอยู่กรุงเทพมหานคร
อ๋อเหรอเป็นครูอยู่ใช่ไหม โอ้โหข้าราชการครูยังโดนเรียกตรวจเยี่ยว โอ้เขาเป็นครูอยู่กรุงเทพ นะครับยังโดนเรียกตรวจเยี่ยวเอาง่ายๆนะครับมีชูสำนุกสำนิ้วก็ว่ากันไปนะครับท่านจะชูท่านจะอะไรก็เสรีภาพนะ เสรีภาพ ไม่เป็นครูจริงนะครับเมื่อกี้เนี่ยข้าราชการครูจริง นะครับ โอ้โหดูดูประชาชนเนี่ยอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ เอาใบขับขี่มายื่นให้เสร็จแล้วก็มีโอ้โห จะเรียกว่าถอนสายบัวไหมนะครับ แทบจะก้มกราบอะครับ เออ ขานุวรลักษณ์ครับ แดดร้อนมากครับ เออแล้วไม่ได้เอาหมวกลงมาด้วย นะ ก็นี่แหละเป็นการปฏิบัติที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายหรือตามขั้นตอนการที่ เอ่อจะตรวจระเบียบต่างๆที่ถูกวางไว้เนี่ยมันถูกละเลยนะครับมันถูกละเลยที่จะ เอ่อพูดง่ายๆว่า เอ่อมัน คือทำนอกเหนือจากที่ระเบียบที่วางไว้นะครับ อ่า นะ ทำเป็นขั้นตอนนะครับ โอ้อุณหภูมิโทรศัพท์ขึ้นสูงครับ อ่า อ้าว เขาบอกว่า เนาะ ให้ดูแล้วกันนะครับว่าตำรวจชุดนี้ท่านปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบนี้แล้วจะเป็นยังไงในอนาคตนะครับ อ่า เดี๋ยวดูกันไปสักพักก่อนนะครับ ก็เป็นการตรวจค้นรถ นะครับในแคปในอะไรเขา นะครับ มีจะแถมลูกอมด้วยนะครับ อ๋อผู้โดยสารเขาไม่เอาครับลูกอม อ่า แล้วรถคนนี้จะขี่ย้อนสอนนะครับ อ่า <laughs> นะ ร้อนมากครับขานุวรลักษณ์นะครับ ก็เป็นด่านตรวจฉี่นะครับที่ ไม่ไม่รู้ว่าตรงรีเจนโดนตรงนี้หรือเปล่านะครับ อ่า สภาพการจราจรเป็นยังไงบ้างติดครับ ติด ติดยาวเลยครับ เอ่อเพราะว่าท่านปิดช่องทางเดินรถนะครับ อ่าท่านจะเห็นมาแต่ไกลๆนู่นนะครับ เออ รถติดมาก อ่า โอ้ยแดดแดดร้อนมากครับแดดร้อนมากแต่เจ้าหน้าที่อยู่ในร่มนะครับ <laughs> อ่า อ่าคืนเนี่ยเห็นไหม พอเรียกตรวจแล้วเออเนี่ยมาทำให้รถติดเสร็จแล้วก็ตรวจยังไม่เจอเลยนะครับ เออเพราะฉะนั้นเป้าเป้าหมายนี่ไม่ไม่ไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เขาจะเดินทางเนี่ยไม่มีหรอกครับที่เขาจะเสพยาแล้วเดินทางนะครับมีก็ส่วนน้อยอะครับนะ อ่าแต่มันเป็นการละเมิด ประชาชนหรือไม่อะดูน้องคนนี้จะขึ้นเบาะหน้าเบาะหลังนะครับขี่มอเตอร์ไซค์มามั่ง นะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาใส่หมวกกันน็อกมาน่าจะขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ เอ่อ ไปดูนะครับว่าสไลด์นี้จะผ่านหรือไม่ผ่านนะอันนี้ถือเยี่ยวมาเป็นนะครับ อ่าไปดูแล้วกัน นะ ท่านมีอำนาจตรวจนะครับนะก็มีบัตรปสอง เจ้าของบัตรก็มานะครับ เออแต่ไม่มีผู้เชี่ยวชาญ ไม่มีสาธารณสุขมาร่วมด้วยนะครับก็ยังอยู่ในเขตของกำแพงเพชรอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวก็ดูนะครับว่าขั้นตอนการเอ่อตรวจถ้าเจอน่ะแสดงว่าเสื้อลายก็ไม่เจอใช่ไหม อ่าเสื้อลายก็ไม่เจอมาเนี่ยเนี่ยตำรวจ นะหมู่ ในสิบ คนนี้นะครับสิบตำรวจโทคนนี้ บอกว่าเออผมไม่มีบัตรทางกรมประชาสัมพันธ์นะ แหมนะก็ก็รู้ดีไปหมดนะครับ แปลกซะที่ไหนอะครับ รถติดมากครับนะ อ่า รถติดมากเลยนู่นน่ะยาวไปถึงนู่นนะครับ เนี่ยเพราะท่านอยากจะตรวจฉี่ไง ใช่ไหม เออไม่รู้แคปทันหรือเปล่านะบัตรบัตรสีเหลืองบัตรปสองสีเหลืองเมื่อเมื่อตะกี้นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับว่าชื่ออะไร นะอ๋อมีมาโวยวายโวยวายคุณถ่ายผมได้ทำไมคุณผมจะถ่ายคุณไม่ได้โน่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับ เออแต่รถติดมากครับตอนนี้นะ อ่าขานุวรลักษณ์ นะ อ่า เป็นพื้นที่ที่บอกว่าเป็นพื้นที่ทำการทำงานของเขานะครับ เออมีติดป้ายอย่างที่ที่เราบอกนะครับเออห้ามการทำการใดๆอันเป็นการก่อกวนเดือด ร้อน แล้วแล้วคุณคิดว่าประชาชนที่จะสัญจรไปมาเนี่ยมาเจอด่านพวกท่านเนี่ย คิดว่าประชาชนจะจะจะมีอารมณ์เดียวกันกับที่ท่านเขียนป้ายไว้หรือไม่อันนั้นผมไม่ทราบนะ เออผมไม่ทราบ อ่า นะผมไม่ทราบเอ้าเมื่อท่านทนร้อนได้ผมก็ทนได้อะเอ้า ว่ากันไปนะครับ เพราะผมเดินมาแล้วสะดุดกลวยท่านน่ะเดินทางไม่สะดวกอ่ะใช่ไหม เออต้องเอามือบังแดดโทรศัพท์ไว้ครับอุณหภูมิขึ้นสูง เดี๋ยวระเบิดเหมือนเครื่องเครื่อง